ดูช้างเชือกนี้เขามาจากไหนนี่ เดินมาจากไหนนี่ เดิน
ช้างโชว์เราเนี่ย
อ๋อช้างโชว์ใช่ไหม
อ๋อพี่ใจพี่ไม่มีโชว์เลยไม่ดูโชว์เลย
มี
อ๋อโชว์
มี4 ทุ่ม 4:30
อ๋อ
เสร็จ10:30นั่นแหละแล้วมาดูช้างเล่นกับช้างก่อนเนี่ยน่ะเสียงช้าง ดูบรรยากาศชิลๆอยู่ดูบรรยากาศชิลๆกับช้างที่แม่ตะมาน ดูขนหางยาวมากหนามากเลย โห วันวันหนึ่งมันหล่นกี่ขนเนี่ยกี่เส้นเนี่ย ช้างนอน มาดูโชว์ช้างที่แปะที่ปางช้างที่เชียงใหม่ครับผมวันนี้ อันนี้โชว์ช้างเฉยๆนะ เขาดูลักษณะการนอนของช้าง ช้างก็จะนอนแบบนี้ตอนกลางคืน วันหนึ่งก็นอนไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับเขาใช้เวลาในการกินเยอะ ขอบคุณครับขอบคุณ นี่ควานเสื้อแดงพาช้างเชือกนี้มาทำอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อเขาวัดความสูงของช้าง อันนี้เขาวัดความสูงของช้าง อ๋อเมื่อกี้พลาด เนี่ยเขารอบเขาจะวงรอบวัดรอบเท้าก่อน น่า ได้ความสูงของช้างพอดีเลยจนถึงหลังช้าง ขอบคุณครับขอบคุณ ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ดูเฮฮาสนุกสนานเฮฮากันดูช้างเล่นฟุตบอล โอ้โห เดี๋ยวนี้งานช้างก็สบายสบายไม่ต้องไปลากไม้เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับทุกคน ต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่ก็สบายแล้วงานไม่หนัก ดูโชว์ เล่นโชว์ เล็กๆน้อยๆสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ชม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ท่องเที่ยวด้วยกันครับท่องเที่ยว เชียงใหม่ดูธรรมชาติ ดูช้างดู ต้นไม้เขา เชิงอนุรักษ์นี่แหละเขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับทุกคน นักท่องเที่ยวที่อยู่มาให้สนับสนุนมาให้กำลังใจ น้องช้างพี่ช้างที่ปางช้างแม่ตามานที่เชียงใหม่นี่ส่วนใหญ่ก็จะวันนี้โอ้นักท่องเที่ยวชาวจีนค่อนข้างอุ่นหนาฝาคั่งคึกคักกันน่าดูเลยคึกคักคึกคักครับผม อันนี้เป็นการแสดงการนวดช้าง เนี่ยนวดเขาเรียกว่าช้างนวดเนาะแล้วก็ เอานี่หลบๆไปก่อนแล้วดูบรรยากาศด้านอื่น นี่โชว์เสร็จแล้วครับทุกคนโชว์เสร็จแล้วก็จะนักท่องเที่ยวก็จะมีการมอบของขวัญให้เป็นทิปบ้างเป็นกล้วยบ้างของกินบ้าง ถ้าเป็นทิปก็ประมาณเหรียญไอ้ไม่ใช่เหรียญนะใบ10ใบ20ใบ50ใจถึงหน่อยก็ใบ100ไม่เอาไปไหนหรอกครับผมเอาไปให้ควาน ควานก็จะเก็บไว้ไปส่วนหนึ่งในการซื้อ กล้วยซื้ออะไรให้เขา มาแล้วก็มาโชว์การวาดภาพให้ดูเลยเดี๋ยวคราวนี้ อ่ะ โชว์ฝีมือสักหน่อยในการวาดภาพ พี่ช้างวาด ไม่ธรรมดานะฝีมือเขาก็สุดยอดเลยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้ายืนข้างๆก็จะมีพี่ควานก็จะยืนกำกับให้อยู่ คอยจับพู่กัน ชงสีทาสีแล้วก็ใส่เข้าไป ใน เขาเรียกอะไรงวงงวงปลายงวงเขาก็จะเป็นจุดที่เขาจะสามารถจับแล้วก็ วาดขีดไปตามจินตนาการของเขาแหละครับผม เราจะได้เห็นแล้วเราก็จะได้เห็น ฝีมือของพี่ช้างน้องช้างที่วาดภาพ นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจสั่งจองได้นะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเอาไปตากก่อนตากให้แห้งแล้วสิตั้งเที่ยวที่เขานั่งมานั่งชมนั่งดูนี่เขาจะมาเลือกเอาสำหรับคนที่ชอบฝีมือในการ วาดภาพของน้องช้าง คนนี้ทำอะไรอยู่นี่ยังไม่เสร็จสักทีเฮ้ยนี่จะเอาประณีตไปถึงไหนเนี่ย อ๋อ จะประณีตไปถึงไหนครับน้องช้าง เขาเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่กินเขากินก็กินเยอะ กินเยอะเพราะฉะนั้น อาหารการกินที่ได้รับบริจาคมาหรือว่านักท่องเที่ยวที่มอบให้ซื้อตั๋วหรือว่ามาช่วยในการ ทำกิจกรรมในปางช้างนี่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญต่อน้องช้าง ทุกๆเชือกนะครับผม เขากินเยอะ โอ้วันนี้แอดไม่มีขนมให้ก็ต้องให้เป็นทิปเป็นทิป กุ๊กบัวเอาไป <laughs> ให้ไป20 บาท <laughs> ก็ได้เสร็จก็เอาไปใส่ในถุงของพี่ ควาน อู้ นี่กินตลอดครับผม ขออนุญาตมาดูมุมนี้มุมกว้างๆหน่อยนะครับทุกคน โอ้โห คึกคักมากเลยนักท่องเที่ยวก็ใจดีใจดีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าคือมีเออใจดีเนาะก็ทุกคนนั่นแหละ <laughs> โอ้ยคึกคักเลยนักเที่ยวชาวจีนวันนี้ โอ้โห ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม